ก็หาข้อมูลอยู่สักพักหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่เลือกเป็นปลูกผมที่Ultima Hair Center นะคะ แพทย์ที่จบเป็น American Board อะ ทั้งประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด 13 ท่าน สุดท้ายก็มาเจอเป็นคุณหมอหมิงค่ะ ให้คำปรึกษาที่ดี ตรงไปตรงมาใส่ใจรายละเอียด ดูแลเราไปตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ชื่อแนนนะคะ รมรวินค่ะ ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ก็มีผมเส้นเล็กแล้วก็บางค่ะ แล้วก็เห็นรอยแสกเพิ่มขึ้นชัดเจน ก็มีความกังวลตรงนี้ค่ะ คือตอนแรกคุณหมอก็ให้เราพิจารณาเลือกเอง ข้อดีข้อเสียของการทำ FUT กับ FUE เนอะนี่ก็ consult กับคุณหมอแล้ว สุดท้ายก็ตัดสินใจทำเป็น FUT อะค่ะ แต่จริงๆก็ดีทั้งสองแบบ แต่ว่า ส่วนตัวคนไข้เองเลือกเป็น FUT ก็หาข้อมูลอยู่สักพักหนึ่งค่ะ แต่ว่าที่เลือกเป็นปลูกผมที่Ultima Hair Center นะคะ ก็ตอนแรกเรา search ก่อนตัวพี่จะ search ก่อนว่ามีแพทย์ที่จบเป็น American Board อะ ทั้งประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด 13 ท่าน เราก็ select เข้าไปดูแทบจะหมดเลย สุดท้ายก็มาเจอเป็นคุณหมอหมิงค่ะ แล้วก็คุณหมอหมิงเองก็พอเราเข้ามา consult แล้วเนี่ยให้คำปรึกษาที่ดี ตรงไปตรงมา แล้วก็ใส่ใจรายละเอียด ตอบคำถามทุกข้อสงสัยได้ดี ไม่ว่าจะทั้งทางไลน์หรือทางโทรศัพท์หรือทางพอ face to face เจอหน้ากันก็ให้คำปรึกษาได้ดีด้วยอะค่ะทำให้เรามั่นใจว่า คนนี้แหละที่จะดูแลเราไปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ก็รู้สึกดีโอเค เพราะว่าเรากังวลตรงนี้อยู่แล้วอะค่ะ ถ้าเราได้รับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ค่ะ